เรามาเรียนรู้พอสังเขปในแต่ละหัวข้อหนึ่งการให้ทาน การให้ทานเพื่ออะไรครับ รู้จักให้ รู้จักแบ่งปัน รู้จักเสียสละ หัวใจแห่งการให้ทานคือการลดความตระหนี่ถี่เหนียว คือความขี้เหนียว ความเห็นแก่ตัว นี่คือวัตถุประสงค์แห่งการให้ทาน แต่ทุกวันนี้ชาวพุทธเราจำนวนไม่น้อย เวลาให้ทานเนี่ย มักจะไม่ลดความตระหนี่ขี้เหนียวเนาะ ยกตัวอย่างสมมุติ สมมุตินี่คือข้าวปลาอาหารนะ โอ้ปกติไม่ค่อยได้มีโอกาสใส่บาตรพระ เฮ้ยวันนี้ฉันจะใส่บาตรพระ พอพระนิมนต์มาก็พอพอพระบิณฑบาตมา ก่อนที่ท่านจะบิณฑบาตบิณฑบาตก็อธิษฐานจิต สาธุการที่ข้าพเจ้าได้ใส่บาตรในเช้าวันนี้ อีกสองวันหวยก็จะออกแหละ ขอให้ข้าพเจ้าถูกเลขท้ายสองตัวก็ยังดี สังเกตไหมครับ อาหารใส่บาตรพระชุดหนึ่งห้าสิบบาท ถูกหวยรวยลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวได้กี่บาทครับ สองพัน แสดงว่าเคยซื้อ <laughs> สองพัน เขาเรียกว่าค้ากำไรเกินควร เห็นไหม ไม่ได้ให้เพื่อสละออกเลย แต่หวังเพื่อที่จะได้ของตอบแทนมากกว่าเดิมมากกว่าเก่า อันนั้นไม่ใช่วัตถุประสงค์แห่งการให้ทาน